ก่อนไหนเนาะก่อนมานี่
อธิษฐาน
อ่า
เออมามาเดี๋ยวแม่พาเป่ามา
อ่า อืม อ่า
ผมพ่อลิ้นลูกพ่อลิ้นผมพ่อน้องน้องจับไว้ จับไว้ก่อน พ่อน้องนี่จับไว้
อืมเอ๊บอ่า อ่า มินี่ ถูชะดูถูชะไว้ อ่าถูชะไว้ ไผเอออันนู้น อันสบายดีเอ้ย เอาสบายดีป้าลุงก่อนมามาอันพอถือไว้ให้ก่อนมา สบายดีป้าลุงก่อนไว้ <laughs> เอาพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ มาร่วมงานวันเกิดน้องอานนท์ลูกสาวเบาแสนเพิ่นเอ้ยลูกชายเนาะ ลูกชายเบาแสนเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็เป็น อ่ามื้อวันเกิดน้องอานนท์พี่น้องเนาะ เดือนสิบเอ็ดเพิ่นว่าวันที่สามเนาะ อ่ามื้อเพิ่นเกิด <laughs> สบายดีเด้อทั้งนั้น <laughs> เอ้ย <laughs> ใหญ่เป็นสาวไปแล้วเนาะเออใหญ่เป็นสาวไปแล้ว <laughs> โอ้แพงกันบ่แพงกันบ่ บ่ แพงบ่ เอาสบายดีเด้อทางนี้ เอ้ยเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ คนก็ หรือว่าพี่น้องแหละเนาะมาหลายแล้วพี่น้องเนาะอ่านั่งอ้อมผ้าเข่าเต็มอยู่กำลังสิเอาผ้าผูกแขนเนาะผูกแขนผูกแขนแล้วจังกินข้าวกินน้ำเนาะเอ้าจังใดก็ ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเลยบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทย หรือว่าทางต่างประเทศนํเนาะ
เอามาแต่ไหน
เด้นี่นางน้ำมานี่แหละนี่นี่นี่สาดฉีดน้ำนี่แหละนี่ ฮะถือรถเป็นหนังมาจากอุ่นที่เป็นไม่ใช่
โอ้ยมันบริยาวขนาดนั้นเห็นแต่พลอยนะเห็นโดนแข้งนี่หัดแน่นี่ ใส่ตั้งแต่เช้าถูกปะ
อืม เอาอย่างเนาะ อ่า
อ้าวใส่ถุงพลอย
ใส่ถุงเจ้า
โอ้ยมันเต็มเลยมันจะขวดนมเลยจังนี่
คือบ่ไปดินน้ำหมูฮะคือบ่ไปดินน้ำหมู ย่านบ่
ผู้เดียว
ย่านบ่ เอ่อ
หมูหลายใช่บอกใกล้มันกุ้มเลยยังบ่ไปแล้วมัน
อืม ฮะ อยากได้อีกแล้ว เอาย่างหลายแท้ เอาย่างหลายแท้เนาะ อ่า
อ๋อโห
ส่วนลูกเบาสาลีนี่ถามเพิ่นแล้วเนาะเพิ่นว่าเดือนสิบสองผู้นั้นเดือนสิมานี่
ลูกชายเพิ่น ไล่กันติ
อ่ะผู้ดีแหละกินนั่นวันเกิดหรือว่ากินเค้กน้องอนุนเบิดกินของลูกเบาสาลีต่อเนาะ ส่วนน้องมินนี่เดือนสี่
อันนี้ เดือนสี่หลังสงกรานต์วันที่สามสิบเนาะพี่น้อง
หลังสงกรานต์ผู้ดีฉลองสงกรานต์เลยนะ อ่า
หลังสงกรานต์อีกสิบห้ามื้อ
อ่ามินนี่ พ่อให้อันป้าลุงเพิ่นเบิ่งดูหลายคนทำพ่อเป็นบ่นี่ทำอยู่เพื่อนนี่ได้ยินเสียงแม่ตำโคกโก้งโก้งโก้งพ่อได้เลย
มื้อนี้พอเป็นบ่ ดื้อยังไงค่ะอยู่เพื่อนเขาไปข้างนอกเห็นงอมๆแงมๆอยู่
อ่ะลูกเบิ้งลูกเออลูกเบิ้งเออลูกเบิ้งอ่ะเออไปฮะเออเออ
จ้า สบายดีปะลุงเนาะ
อาสบายดีดูทูชาจับทูชาไว้มาพอถือไว้ให้ก่อน
ถือชาเป็นปะ ขอถือให้ได้ไหม ว่ายังให้อ่า
เอาไป เออ
โป๊ก
อืม
ได้แนวลิ้นและสื่นตานอนนะ
อัน อันชื่อจังไดชื่อจังไดฮะชื่อจังไดบอกก่อนโอ้ยมีแต่ผู้ขี้อายนี่
อาย อายได้ลิ้นเนี่ยไว้สอนนะ
น้องธันวาเลยเนาะถ้าจำชื่อ
ยังบ่ลืม
ธันวาบ่นะ
<laughs> ไปทางอื่นน่ะนั่งคันอยู่เฮือนเอาไว้นั่งจักดีเลย เบิ่ง ไปนั่นไปหายานะมินี่คุณเฒ่า ไปนั่นเฒ่าไปนั่นไปหาเพิ่น
ไปไหมเราอยากกินขนมนะ
ไปนั่นไปหาดิเพิ่น <laughs> ไปไปหาเพิ่นไหม ไป ไปไปดินน้ำยาไหม ไปไปดินน้ำยาไหม
พูดมาแล้วมาแล้วพูดปอ มาแล้วมาแล้วพูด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 มาแล้วพูด พูดพูดมา อ่า Happy birthday to you แล้วว่าหันใช้เจ้าของวันเกิดเด้ เอา
ใส่ไอ้นนท์เด้
พี่พี่พี่ มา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 ยับยับเข้าไปยับเข้าไป เออ Happy birthday Happy birthday to you อ่า อืม เอาบัดนี้ สิเป่าไผก้อนบัดนี้
เอาไว้เบาๆนะลูก
สิเป่าก้อนไหนเนาะก้อนบัดนี้
อธิษฐานก่อนลูก
อ่า
เออมามาเดี๋ยวแม่พาเป่ามา
อ่า อืม
จับไปด้วยจับไปด้วย
อ่า
จับเอาลูกบ่พอลิ้นลูกบ่พอลิ้นบ่พอน้องน้องจับไว้ลูก จับไว้ก่อน บ่น้องนี่จับไว้เลย
โอ้ย
อืมเอ๊บอ่า
บ่กล้ากินเค้กกับวันนี่แหละ ตอนเป่านี่แหละ
อ่าฮะ อ่า
ของป้า
อ่า
อันนี้ให้แม่นุ่นนะบ้านตัวนี้นะ
นี่ของแม่เพิ่นตัวนี้เนาะ
อ่า เอออ้าวเออ
ลูกทั้งแม่เลยมื้อนี้เนาะ
อ่า น้ำน้ำกันเลยบ่เฮ้ยล่ะ เออ เออบาดแทง โอ้ เอ้ยโอ้ โอ้ โอ้ พอบ่ เอาจะพอแล้ว อ่าเบิ่ง พอแล้วลงให้เด็กน้อยลิ้นอ่า อ้าว อ้าวพุง อืมแห้งหลายแบบนี้ หลายอยู่นี่หลายอยู่นี่เอาเอาปันกันนี่ อ่าสบายดีเด้อเนาะอ่า อืมอืมอืม
นี่นั่ง
เบิ่งเบิ่งกี่คอถ่ายรูปไว้ก่อนมามันจะงามๆมา อ่า เอ่อกล้องกล้องใดก่อนก็ได้ เอออ่าเด้อ อ่าทางนี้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 อ่าหนึ่งสองสามอ่าเนาะ อืม พูดบาทนี่ป้าไปคุบเค้กเพิ่นเด้อ เริ่มได้บาทเริ่มได้บาทนี่ อ่าเริ่ม เริ่มเรื่องได้บาทนี่โอ้ย จับ
ไหนนี่ อะไรบ่ อ่าสบายดี อ่าเป็นไงคือทั้งสองคนน่ะ ไหนไปไหน มันเกิดไปไหน ยังบ่
ยังทันหอดวะ
ลูก ไปแล้วกู ปีใหม่น่ะเนาะ เห็นจะได้ฮู้เห็นจะได้คิดเนาะ ไป ไปยา เนาะญาติอยู่ เออ เนาะ
เบิ่งผักแผลนี่กะ
ก็กินเนาะคนคนนั้น
เห็นแต่ในคลิปว่าเป็นเป็นยังไงอยู่
มานั่งนี่ด้วยมานั่งนี่ มานั่งนี่
โอ้ห้องเพลงบ่นี่นะ โอ้ อยากห้องเพลงบ่ลูก
ไอ้เรามาเลย
ห้องเพลงให้ปลาลุงพังลูก
มาเลย
เบิร์ดเดย์ให้อ้ายลูกเป็นบ่ อย่าไปญาติของอ้ายได้ลูกอีหลาแห่งได้หลายใช่ไหม บ่ญาติเด้ออีหลาได้หลายเด้อเด้อ ลิ้นกุ้งได้มากุ้งแล้วกันเนาะพี่น้องอ้าแพงวะ โอ้มันสิแตก
โมได้วันนี้
มันสิแตกลูก
ท่านโมแล้ววันนี้วะ
หืนมากุ้งนะ
โอ้ยเมื่อก่อนนะ เออ
ทางหน้ากำลังตัดเค้กก่อนเนาะ
สามเนาะตาม
อ่ะเต้นดูเต้นให้ป้าลุงเบิ่งดู เต้นให้ป้าลุงเบิ่งดู เต้นให้ป้าลุงเบิ่งดูอีหล่ะเต้นให้ป้าลุงเป็นบ่
ยัง เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่เออ
พี่น้อยให้ เขาไปมัดแขนอ้ายพุ่นเนาะ
มาแล้วมันจะคงตอบแล้ว
หนึ่งร้อยพัน
โฮมกวัด
อ่า
ไอ้นกกดไอ้นกกดที่กันเด้อ
อ่ะเนาะเดี๋ยวสิให้ทางแม่น้อง มินนี่เพิ่นอ่าก็ไป โฮมเก้าโฮมขวัญเนาะอ่า
จับลูก จับนี่แล้วมัน ถึงน้องนั่งนั่ง
อ่าเจ้าจับบาทนี่เนาะอ่า
พอไปใช้ป่ะนี่
พอก็สิบวกคือกันแหล้วพอกันนะ ลงคลิปก่อนพี่น้องเนาะ
นั่งลงลูกนั่งลง อีหลานั่งลง อ่ะอย่าไปญาติของเอื้อยได้ลูกว่าอีหลาได้หลายแล้วนั่งลงลูก <laughs> ถ้าไปญาติน้ำแค้นอ้ายผมว่า เออ ไปนั่งเฮียนแข่งอ้ายบ่ ฮะ
อ่ะเนาะ คือว่า
ส่งไอ้น้องเพิ่นพอดีเป็นหมู่กัน
คลิป เอาดีน้ำกันละบัดนี้เนาะเออ
อ่าลินน้ำ
คลิปนี้ก็สิขออนุญาตลงช่องพ่อน้องมินนี่แหละพี่น้องเนาะเพราะว่า
ลินน้ำกันมาเนี่ย
ถ้าว่าทีนี้มันดึกแล้วพี่น้องเลยเนาะอ่าแต่สิลงอ่าช่อง บาวต้าบ้านเฮาบัดญาติ เอฟ ซี นอนก่อนพี่น้องเนาะ อ่า เอากราบทักทาย เอฟ ซี ทางช่องพ่อน้องมินนี่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่า
มามา อันนี้ก็ลิ้นขมุกขมุมอยู่นี่กะ อย่าญาติของอ้ายได้ลูกเพิ่นแห่งได้หลายอันนะยังแนมของอ้ายนะ ลูกบอสลีเพิ่นเนาะใหญ่เลย
ง่ายง่ายไปไว้ อ่าบ่ให้เจ็บบ่ให้เป็นบาดนี้อ่า สาวคนใดมาก็ไล่ผัวลงโรงเรียน เนาะ บาสลีสิเข้าผูกว่าจะสิเข้าผูกสิจับให้ไปเลย อืม อืม เนาะ อ่า <laughs> เออเนาะ
นั่งนั่งถ่าย นั่งเออ ลุงลุงปาดเค้กกับเด้อ
อ่า
นั่งเล่นน้องนี่นี่นั่งเล่นน้องนี่
เออลิ้นลิ้นลิ้นน้ำกันแหละชุมโตฮะ อืม
น้องเด้ออย่าเสียน้องเด้อ
หยอกกันไปกันมาได้เป็นดองกันซะแล้วเนาะอ่า
อุ้ยถึงน้องเลยเนาะ
สองสองสองปีปลายปะ สองปีปลายเนาะอ่า อ่า
บ่ปันให้ไผได้อันนี้นะ
เอ้ยเปลี่ยนของข่อยแล้วแหละ อ่า <laughs>
หน่วยหนึ่งนะปั้นให้เอื้อยเด้
เมาเมาผู้เดียวสามหน่วย
อุ้มผักอุ้มแน่อุ้ม
เนาะ เมื่อไรไง เมื่อไปแท้ <laughs>
อ่า อ่า ฮะอนุนเดอร์ เป็นไงเด้อ ยิบไปเลยเนาะอ่า หอมแก้มได้ป่ะนี่หอมแก้มได้ป่ะ หอมแก้มได้ป่ะ
ฮีหมู่อยู่พี่นั่นก็มีอยากไปลิ้นผู้เดียวอันนั้นผู้บ่เคยมีหมู่นี่ อ่าบ่ได้สนบ่ได้สนใจไผนะนั่นน่ะ ของข่อยอยู่เฮือนข่อยก็อยู่ผู้เดียวเด้ ลิ้นผู้เดียวหยุด อ่ามามามา
เอาคนบ่คนทั้งสองคนบ่ ไปทั้งสองคนด้วยคนเดียว คนละห้องห้องเดียว
<laughs> อืม เออเพิ่นเคยอยู่น้ำเพิ่นอยู่อยู่ดอกกันนั่น อ่า เออ บัดพ่อบัดแม่ยังขายเลขนะบ่
แม่น
เออพอแปดโมงกูได้เนาะนะฮะ บ่เฮ้ยแบเอิดทะเลแท้แค่น่ะ
ไหน
เนาะมาแล้ว เออ
เป็นกระโดดเด้
ใช้อันเจ้าลงไปชื่อสวรรค์บ่น่ะ
หมดแล้ว
เออแล้วว่าเห็นเห็นในสตอรี่
บ่มี มาซื้อพี่เก่าแล้ว
อันนี้เอาแล้วบ่สั่งเขาไว้มันสิมี
ไอ้ห้างเคกะเจ้าปิดไว้เลยแล้วจ้ะ
เอ่อกับสำเฮานี่เขาต้องสั่งเขาล่วงหน้าเนาะเขาจะได้เฮ็ดถูก
เออ ว่าบ่ฮู้ว่าห้างเขาปิดได้
อืม
ห้างเขาเจ้าปิด
โดยแต่คือห้านเขาบ่ปิดเฮาก็สั่งเขาเฮ็ดก็บ่โดนดอก
บ่ได้มันต้องอีกมื้อมื้อบ่ได้
เอ่อพวกเพื่อตีปอกแป้งมันใหญ่เลยเนาะ
อ่า
เค้ก เค้กนี่ก็เดี๋ยวนี้บ่ได้ถูกๆได้พี่น้องก้อนหนึงนี่อืมบ่ได้ถูกๆได้ว่าก้อนหนึงก็เดี๋ยวนี้
หืม เออ มามาเด้อมาเด้อขนาดเด้อ
เออ มามาเนาะโดยเบิดได้
เออ กำลังมาฮอดเนาะทางมาเวียดเลย
เออ อ่ากำลังกำลังกำลังผูกคอต่อแขน อ่า
โดยโดยสบายดีเด้อ
โอ้ยยังไม่ย่อครับเนาะเอาสวัสดีเนาะ
โอ้ยเมื่อก่อนเด้อฉันเด้อ
<laughs>
เอ้ยคนน้อยคนมาแล้วบ่
อืม ได้แล้วแล้วเกี่ยวข้าวนะ
ยัง
วินั่นเรียกเห็ดลาย เห็ดลายเพิ่นว่า
หน้าเขาชมหน้าเขาวาดเนี่ยมิตรหญ้า
หากลังแล้วเดี๋ยวก็ได้
แล้วเด้
แล้วยังแต่ทงเฮือนแหละตามตัดแล้วแล้ว
เขางั้นเน่มันกำลังเริ่มเดือง
เอ อยังยังแต่ฮุบบาทนี่
ยังเขายังเขาวาดเขาหญ้า
โอ้ พวกอันนี้เนี่ยกินได้บ่เฮ้ย
หืม
กินได้บ่
ได้เลยเนาะ
โอ้เรียนว่าแบบยางยางสิยาง
อย่างวันนี้จะจะแต่งอยู่ได้ป่ะ
ยางตัวนี้โอ้ยนะ คอยแล้วว่ากินได้บ่คอยว่า ยางตัวนี้เจ้าจะไปช่างกินเด้อ ยางตัวน่ะ
อย่างวะ
ยาง
ฮะ ขนมบ่
บ่บ่ทำทำตัวเรียนนี้ทำตัวเรียนนี่แม่นอยู่นี่ แม่นแน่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 นี่นี่นี่ตัวเรียนนี่แม่นนี่
แม่นตื่นเนาะ
โอ้ได้ทองคำในงานเกิดน้องอนนท์พี่น้องเนาะ
งามเนาะ
มีแต่เงินแต่ทองพอแล้วก็แกะ พ่ายตู้แล้วใส่ได้พู กินก่อนฮอดเจ้าของวันเกิดดิพู อืม
เอาอะไรป่ะ มันมีอย่างครอบอีกเนาะ
พอสู้กับปากไปล้างแล้วมึงอ่ะ อืม เพิ่นก็เรื่องแต่แม่มีนาเพิ่นแหละเบิดนั่นก็ได้
ว่าที่ลูกเคยไป
อืมผู้อื่นก็บ่เรื่องดอกเรื่องแต่แม่มีนาเพิ่น
พวกนี้
อันนั้นว่าที่ลูกเคยคนใหม่บ่นี่กะ ว่าดอกลูกสาวผู้เดียวได้หลายแท้เนาะ
ก็เลือกเนาะ
อืม
ตายแล้วบ่อย
แล้วน่ะว่ะ ต้องผลิตเพิ่มนั่นนี่เฮ้ย
เอาคุณอาไกลได้เนาะ
เพิ่มด้วย
อะไรว่าต้องผลิตเพิ่มนั่นน่ะ
พอจะได้ไปเที่ยวคาเฟ่เนาะ
กินข้าวแล้วบ่ยังบ่ยังแล้วว่า
ปั๊บ
กินอะไร
ปิ้ว
คลิปเรานะ รถต่ำมาได้ เออฟังเราเลยนั่น
เอามา
ตามมานานรถไฟฟ้าดี เพิ่นใช้ว่าอย่างนี้ ชวน เออ
ที่ไหน
โอ้ อันนั้นว่าโอ้มันเมื่อมันเมื่อบ้านยามันเนาะไว้วานนี่ว่าจะม้อยอยู่ว่ะ
อ่าเราไม่มาว่า
อืม
มาว่ามาเค้กหน่อยลูก เอาเค้กนี่ ใส่เด้อจ้ะ เด้อเอากินกินลูกกินพากันพุ่งเลยอ่ะกินก่อน อ่ากินกิน มาแม่ตู้ครับมาแม่ มาเด้อเด้อแม่
อืม
เฮ้ยมึงนี่คุณลูกว้าวมันจะไม่ไหม้บ่น่ะ เออ
อืม
คือแล้วคือแล้ว คือแล้ว
อ่าเอาโลดเดี๋ยวสิผลิตใหม่ดอก อ่าผู้นั้นได้นะเอาเลยซะเดี๋ยวสิผลิตใหม่ดอก อ่า
แม่
เอาทองบ่ตุ ทอง เด้อบวงหาเด้อบวงเด้อ คบกันแล้วบ่
โอ้นางพูดเด้ เด็กน้อยอยากได้สีดำเด็กน้อย
อยากได้แน่ตนที่ว่ามัน
นี่
แค่เขียวแล้วนะเนาะ
อืมอ่ะ มันเป็นอะไรเปื้อนบ่
บ่มันติดกัน
อืม
อิ่มแล้วอิ่มแล้วล้างมือ
อ่ะ ตัดไหนไหนสีขาว
ล้างมือเด้อ
อ่า เดี๋ยวตัดตัดใหญ่หลายบ่คู่ทั้งนั้นได้ อืมให้มันคู่กันให้มันคู่กัน อืม มาบาดนะบวงมาบาดนี่เอ๊บ อ่าเอาจักสองก้านก็ได้เปลี่ยนกันโสดเฮาใหญ่เลย อ่า พอแล้วพอแล้วเอออ่า พอพอพอ มามามาเผยมา ได้ได้เดี๋ยวบอกมามา เออ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ฮะ มามามา
ต้องมาคนเดียวนะ
ต้อมมาต้อมมา มากินมากิน มามามากินเค้กวันเกิดน้องอนนท์นี่
เอาแน่ผู้ใดว่ามาลูกหลานนี่วะ
อ่าเนาะ
มาแต่แน่ เขา
อื
แหละคนซ่าเนาะ
เจ้าโคตรได้ดีเจ็ดแปดมือบ่ลงคลิปโคตรโก้ดิ
ยังได้เมาอยู่พุ่นยังไงมันแล้วเด้
เห็นว่าก็ได้เนาะ
ปั้นอยู่พุ่นเห็นมันแล้วช้
แต่แต่ก็บ่เวียดคือบ่เป็นแนวนี้นะว่ะอืม
โอ้แต่ข้าวพูดได้บ่ดี
เมาให้มันแล้วจากมาพี่เด้เดี๋ยวไปเรียกน้ำมูเนาะ
ได้ว่า เมียกันมาให้เนาะ
แซ่บบ่นาง แซ่บบ่เหรอ
หวยแล้วกินได้เนี่ยนะอ้วนได้นะ
ทีหลัง
ว่าใช่จะอ้วนได้นะ
กินนะ
เปิดได้บ่
นี่ ลืมเลยบ่
พอแล้วกลืนก่อน ยัง กับไง
กันนะเนี่ย
ติดปาก
เนาะ เปิดน้อยจังอย่างแล้วแซ่บ
ใช่ป่ะ หิวข้าวแล้ว
เห็นเพิ่นหิวข้าวเห็นว่าแซ่บแซ่บแซ่บ
ว่าแซ่บกว่าอย่างเลย
ผมนั่นไงติดปาก
ผู้นี้แล้วเราเจอน้องใหม่เนาะ
เป๊บัดเบื้องมันติดแบบประเทศเช็ด อ๋ออืม เออกินกินเออให้กลืนก่อน มันแค้นอ่าขนมปัง อืม
กินเค้กมา
อืม
กระดาษทิชชู่นะ เช็ดอันนี้
ไม่เหลือผมมีหมด
แซ่บบ่ แม่นู้นมีมีน้ำบ่ น้ำ
เอาไว้แล้วจ้ะ
ฮะ เอาพอถือไว้ให้ เอาพอถือไว้ให้กินกินลูก
แฟนแฟนไม่ได้กินข้าวเที่ยงได้พี่น้องเนาะ
เทไผ่พุ่นเบิดแล้ว
ยังยัง
เอาจ้ะวันนี้ก็ได้เอา
อืม
เอาเราเขียนแล้วอ่ะปากลงมาแล้ว
อืมนั่งลงครับนั่งลงนั่งลงบนผูกแขนเออเออนั่งลง
เอาด้วยฮะ
เบิดแล้วเบิดแล้ว
โอ้เบิดแล้วเบิดแล้วกินกิน
ปีนี้มาใหญ่หลายเลย
อืม
ไว้เฮียนเก่งๆเด้อ อย่าพาไปทิศผู้สาวได้เลย
มักสาวคู่นะมักสาวคู่นะ
โอ้ยนี้เนาะ
อืม เบิ่งเบิ่งพี่น้องเนาะหาน้ำก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ทีนี้แม่เราอยาก
โอ้ย
เฮาลากหลังยังมีผู้ลากหลังอยู่ดีใจเด้แบบนี้
อันนี้เด้อนี่เด้อเด้อน้ำนี่เด้อ อ่าเนาะ มามาเพิ่นกำลังย่อเข่ายังทันอยู่ยังทันอยู่ อืมเอาพี่น้องเลยเนาะอ่าตอนนี้ก็กำลังย่อเข่าย่อน้ำบาทนี่เออเถอะเอ้ยปอโทแซ่บได้เลย
กินน้ำกินเค้ก
อืมแซ่บแท้เอาพี่น้องเอ้ยบาทนี้ก็คือสิได้รับประทานอาหารหรือว่ากินข้าวแรงนะบาทนี้พี่น้องเอ้ยอย่างไรก็ขอบมกขอบใจหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็อ่ามาร่วมงานเกิดเนาะอ่าน้องอานนท์พี่น้องเอ้ยปีหน้าบ่ได้บาทนี่จังสิได้อ่าซุมแซวกันแนวนี้อีกเนาะเอ่อจักแลเดือนสิมานี่เฮ้ยบ่บ่จวดบ่เฮ้ยทางนี้
ฮะ
บ่จัดนี่บ่จะกินลาบเป็ดนำเด้นี่
ต้องถ้าเบิ่งงบก่อนนน
เอ อหมอลายเราค่อยน่ะเป็ดตัวนึงเป็ดตัวนึง
ฮะ เป็นตัวหนึ่งบ่
เออเป็ดตัวนึงอ่าเออแกงไก่ใส่หมกผัก
ได้อยู่ได้อยู่ โอ้
กระดูกใส่หมกผักพอแหละ
น่าเวลาแท้
เออน้ำไปหลายบ่ต้องห่วงดอกอะไรก็ได้ดอกค่อยฮะอ่า
เห็นเงินคือแล้วนะ
เพราะ
โอ้ยมันยังอิ่มเนาะ
เพราะว่าเพราะว่าข่อยยังโดนอยู่ข่อยน่ะก็วันนี้
นี่ก็วันที่แปด
เออเออห่านใกล้ได้มอยได้หันเนาะเอาโอเคกินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อสบายดีพี่น้องเนาะ